อาร์ตสิทธิเวชนะครับ ผมมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะครับ สาเหตุที่ผมเลือก joinAndCoin นะครับ คือ joinAndCoin มีจุดแข็งก็คือบริษัทมีความมั่นคงนะครับ เปิดมาได้ 10 ปีในปีนี้พอดีแล้วครับ จากระบบที่ผมมีนะครับ ลองผิดลองถูกมาจากการศึกษามาเนี่ย ถ้าคุณตัดสินใจร่วมธุรกิจกับผมนะครับ ผมมั่นใจว่าเดือนแรกคุณได้ 30,000 บาทแน่นอน และด้วยระบบ Elite System หากผมทำได้ ท่านก็สามารถทำได้เพียงแต่ท่านมีความฝันและตัดสินใจลงมือทำสำเร็จแน่นอนครับ ครับผมอาร์ตสิทธิเวชนะครับ ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดน่านนะครับ บิดามารดาก็เป็นเกษตรกรนะครับ แล้วก็สาเหตุที่มารู้จัก joinAndCoin นี่คือก่อนที่จะมารู้จักนี่นะครับ ผมจบวิศวกรเครื่องกลมา แล้วก็ไปทำงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับแบตเตอรี่ที่สมุทรปราการ สถานที่แห่งนั้นนะครับทำให้ผมได้เปลี่ยนแปลงก็คือ ผมมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะครับ แล้วก็ กินยาแผนปัจจุบันมาเยอะมาก กินไปกินมาเนี่ยภูมิแพ้มันก็ลามมาถึงโรคกระเพาะ แล้วก็พ่วงมาถึงโรคตับโรคไตแล้วก็โลหิตจางนะครับ ที่ผมมารู้จักที่นี่ได้ก็เพราะว่าสุขภาพผมนี่ไม่ดีนะครับ ก็มีรุ่นพี่ที่แนะนำนะครับ เหมือนพระเจ้าอ่ะส่งมาครับ ก็คือ ส่งบริษัท joinAndCoin พร้อมกับสมุนไพรจีนหยงเหิงพร้อมกับ upline ผมคือพี่ปนังโชคอักษรนิดนะครับ ผมได้มาทานสมุนไพรตัวนี้แหละครับ ภูมิแพ้ผมแล้วก็โรคกระเพาะโรคตับแล้วก็โรคไตแล้วก็โลหิตจางค่อยๆดีขึ้นครับ ผมก็เลยประทับใจใน product ตัวนี้ ก็เลยมาตัดสินใจทำธุรกิจอย่างจริงจังนะครับ ก็มาจากคนที่ผมก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์นะครับ แต่ผมก็มาศึกษามาเรียนรู้เอานะครับ แล้วก็ upline ถ่ายทอดให้ผมเรียนรู้อะไร ผมก็พยายามเรียนรู้แล้วก็อ่านหนังสือเพิ่มเติมนะครับ ความสำเร็จที่ผมได้กับ joinAndCoin ก็ถือว่าผมมาไกลกว่าที่ผมคิดนะครับ ผมใช้ระยะเวลา 6 เดือนนะครับ ขึ้นสู่ตำแหน่ง Manager Marketing นะครับ มีรายได้รวม 700,000 บาทนะครับ หลังจากนั้นอีก 4 เดือนผมก็สามารถ Qualify ตำแหน่ง Director ได้นะครับ มีรายได้รวม 10 เดือนเนี่ย ก็ 3 ล้านบาทนะครับ นอกจากนั้นผมได้รถยนต์มาอีก 2 คัน ปีแรกเนี่ยผมซื้อมาคันคือ Honda CRV นะครับ พร้อมกับติดคุณวุฒิไปเที่ยวเมืองนอกก็คือสวิต อิตาลี ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย แล้วก็เกาหลีใต้นะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมได้ไปเที่ยวเมืองนอกทำให้ผมเห็นโลกกว้างได้คุยกับ ท่านประธานบริษัทคือดร.สมชายนะครับเห็นวิสัยทัศน์ของท่านแล้วนี่ก็เลยตัดสินใจกลับมาลุยจริงจัง 12 เดือนต่อมาก็ขึ้นตำแหน่ง Director ปัจจุบันนี้ ผมอยู่ตำแหน่ง President 1 รหัส แล้วก็ Director 2 รหัส Manager 1 รหัสนะครับมีรายได้เดือนหนึ่งก็หลายแสนบาทนะครับที่สำคัญเนี่ยได้เที่ยวต่างประเทศมากกว่า 40 ประเทศ สาเหตุที่ผมทำได้ครับก็ไม่ยากครับผมก็เรียนรู้ตามระบบนะครับก็เชื่อผู้สำเร็จคือ upline ผมที่ท่านเป็นผู้แนะนำถ่ายทอดระบบให้ผมนะครับหากท่านทั้งหลายที่ได้ชม ประวัติผมจาก YouTube หรือจากตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ได้ชมสื่อนี้นะครับ หากผมทำได้เนี่ยผมมั่นใจว่าทุกคนก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ขอเพียงแต่คุณ ส่งความฝันของคุณขึ้นมานะครับแล้วระบบของเราจะส่งความจริงกลับไปปัจจุบันนี้ผมเป็นผู้บริหารระบบ Elite System 449 นะครับซึ่งระบบนี้สามารถทำให้คุณเป็น Manager ได้ภายใน 6 เดือน นะครับ1ปีคุณเป็น Director 2 ปีเป็น President แน่นอนหากผมทำได้ทุกคนทำได้และถ้าคุณอยากรู้ว่าเราจะทำได้อย่างไรนะครับวันที่ 28 29 เมษายนนี้พบกับผมและคณะ ที่ รองบีช โฮเทลที่ชะอำจังหวัดเพชรบุรีคุณสำเร็จแน่นอนครับ และพบกันที่เวทีความสำเร็จครับโชคดีครับสวัสดีครับ